ฮัลโหล <laughs> ไลฟ์สดค่ะ นี่ ต้นฉบับความเป๊ะนะแสนล้านนำทีมน้องๆน้องก็ตามดีมาก นี่แสนชัยใครคิดถึงน้องแสนชัย บายบุญหนูอาบน้ำยังลูก วันนี้เรามามุมด้านหลัง นี่ <laughs> คุณพ่อ คุณพ่อ ใช่เวลาไหมเนี่ย เดี๋ยว เรามาจับจังหวะที่นักเรียนช้างกำลังออกกำลังกายนะคะ โชคดีมาก ๆ เลย So lucky that we come in time that elephant student just exercise right now. But Jojo, Jojo, <laughs> this is not the pooping time. This is a <laughs> oh, so busy. Oh. อุ้ยน้องแสนล้านเป๊ะมาก ดูใบบุญ ใบบุญเกิดกลางมากลูก โอ้ ชนกัน ดูแสนล้านเป๊ะมาก Good job boy แสนล้าน He's so perfect in exercise movement, but other <laughs> baby ones <laughs> so confusing. Just only แสนล้าน that stretch. จบภารกิจอย่างว่องไว นะคะ คิดถึงแสนชัยแล้ว เดี๋ยวเดินไปหา เดี๋ยวเดินไปหา ตอนนี้กำลังเดิน จับหางกับพี่ๆอยู่ ดูความแอน ความแอน คิดถึงฝีงวงน้ำเมยวาดรูป สวัสดีค่ะคุณ มุกหอม ใช่ไหมคะ ใช่โจโจ้สุดยอดช้างพ่อลูกดกอึกระดกนะคะ อึกองเบลอเลย ดูตั้งแต่ส่งลูกเสร็จนะคะ ตอนนี้แวะกินข้าวจนถึงบ้านแล้วมาทานกาแฟด้วยกันนะ แอดจัดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ รู้ว่าต้องมาเช้านะคะ ครับผม เอาย่าเหรอ ไม่ไป ไปเลย <laughs> พี่โหน่งนะคะ พี่โหน่งที่เป็นควาน ของพลายนิ้งหน่องนะคะ บางครั้งก็มาดูแลน้องใบบุญ ทักทาย อ่ะ จบจากการยกแข้งยกขาเขาก็จะ เดินรอบ ห้องเรียน แวะทักทาย สาวน้อยออร่าเปล่งปลั่งบ้าง พี่ตั้มน่าจะมีภารกิจ ก็เลยทิ้งให้สาวน้อยยืนเดียวดาย อ่ะไม่มีโบดูซิใครจะจำได้ สามพรานนะสามพรานมาจาก ที่นครปฐมนะคะจากสวนสามพราน เดี๋ยวเรานั่งรอเด็กๆตรงนี้นะคะมานั่งแซวสมศรี ไปพลางๆก่อน ดูสิ คือ เชือกนี้นี่เขาก็จะไม่แผ่วนะคะโดยปกติช้างเนี่ยถ้ามีน้ำมีโคลนสักนิดเขาก็จะเล่นละ แต่บางเชือกเขาก็ไม่เล่นนะคะเขาก็รักษาความสะอาดเขาได้ดีแต่เชือกนี้ค่ะเขาก็จะ ไม่น้อยหน้าใครนะคะ ความเล่นโคลนของเขาจะเข้มข้นกว่าเชือกอื่นเสมอ อันนี้แค่น้ำ จากฝนเพียงหาเดียวนะคะก็สามารถทำให้สมศรีเป็นได้ขนาดนี้นะคะ จุดตะกี้ถ้าไปพักค้างถ่ายรูปได้ค่ะเพียงแค่ต้องตื่นให้ทันนะคะคือหลายท่านอาจจะ เขาเรียกว่า ห่วงหน้าพะวงหลังเพราะว่าถ้ามาพัก ที่อาคารที่พักหรือโรงแรมนะคะเราจะมีน้องช้างไปหาในช่วง 7 โมง 8 โมงเช้านะคะก่อนอาหารเช้า และอาจจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันหรือใกล้ๆกันกับที่จะมีช้างออกกำลังกายคือท่านถ้าอยากจะมาดูช้างออกกำลังกาย แนะนำมาพักที่โฮมสเตย์นะคะจะเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับ แหล่งที่ช้างเขาจะปฏิบัติงานไม่ว่าจะเป็น ช้างชมธรรมชาติหรือว่าช้างนักเรียนนะคะสามารถที่จะมาดูช้างออกกำลังกายได้ทันเวลา รวมถึงจะได้ดูช้างอาบน้ำก่อนด้วยเหมือนกับที่แอดพาไปดูในช่วงต้นนะคะ ก็คือโฮมสเตย์จะอยู่ใกล้กับจุดที่ช้างอาบน้ำเลย ห้องน้ำรวมนั่นแหละค่ะ ซึ่งบ้านพักโฮมสเตย์นะคะจะเป็นบ้านพักแบบพัดลม ในช่วงนี้ก็อากาศเย็นสบายนะคะ ไม่ต้องถึงกับแอร์นะคะก็เย็นสบายอยู่ได้ แถมตอนเช้าก็จะมีช้างเดินผ่าน บ้านพักนะคะได้ยินเสียงช้างเดินได้ยินเสียงโซ่ดังนะคะเดินลงมาด้านล่างจะได้ดูช้างอาบน้ำตั้งแต่เช้าพอช้างอาบน้ำเสร็จ ไม่นานนะคะก็จะไปรวมตัวกันเพื่อที่จะออกกำลังกาย เข้ามาดูได้ค่ะไม่ห่วง ละครพี่ปาก็มีคนหวีดพี่ปาร์คแล้วนะคะเราไม่ทันได้อ่าน ช้างของกลางมีใครบ้างป้าตุ้ยป้าตุ้ยด้วยเหรอคะเพิ่งรู้ว่าป้าตุ้ย พี่ผู้พันป้าตุ้ยเป็นช้างของกลางไหม แต่ไม่รู้สึกว่าไม่คุ้นเนาะ จ้า <laughs> พี่ควานดึกดำบรรพ์ก็ยังไม่แน่ใจนะคะแต่ค่อนข้างจะไม่แน่ใจในส่วนของป้าตุ้ยมีบอกสมศรีก็จะมีพลายบุญมาด้วยนะคะก็มาด้วยกันน้ำเมยพาชีอุ้มผางก็จะมี มาลี เอามาแล้วเด็กๆมาแล้ว นำทีมมาโดยเขลาง เจ้าประจำ ฮัลโหล <laughs> ไลฟ์สดค่ะ นี่ ต้นฉบับความเป๊ะนะแสนล้านนำทีมน้องๆน้องก็ตามดีมากนี่แสนชัยใครคิดถึงน้องแสนชัย บายบนหนูอาบน้ำยังลูก <laughs> เป็นเพื่อนพี่สีเหรอคมแสนวันนี้เด็กอนุบาลมาครบหน้านะคะสี่ยอดกุมารหานกล้า โอ้โหพอโจโจ้ก็ไม่น้อยหน้าลูกสาวดูสิดูข้างหน้า <laughs> ทารองพื้นมาเฉพาะดั้งเหรอคะไล่ดั้งมาวันนี้ คุณพ่อปล่อยโป๊ะโอ้โห บอกเลยว่าใครไม่เป๊ะน้ำเมยเป๊ะนะคะ โอ้โหวันนี้มาแบบโบใหม่ ช่วงนี้น้ำเมยเขามาแรงนะคะ FC เขาส่งโบมา คือบางครั้งโบเยอะจนต้องใส่แบบข้างละสีอะ ความโบเยอะเอาวันนี้เป็นดอกเยอบีร่านะคะบานแข่งพระอาทิตย์กันเลย น้ำเมย กวักกวักกวักยังไงนางกวัก <laughs> เราไม่มีแมวกวักเราไม่มีนางกวักเรามีช้างกวักนะคะ ไออาลีนะ ไม่ต้องสวัสดีใกล้ๆกัน พาชี ทำไมตะขอเขียวอย่างนั้นอ่ะ ไม้สดอะไร <laughs> สีสดๆอะสิ โอ้แวะกินหญ้าแวะกินหญ้าแห้งอ๋อสีดาวธงชัยถามจริงใส่ทำไมอะคออะ จับสัญญาณอะไรเขาหัวใจเหรอ อ๋อ นี่ก็แวะกินจริงจัง <laughs> มาลี จิ๋วหลิวคือเชือกอื่นเขากินเล่นๆนะแต่เชือกนี้เขากินเอาอิ่มนะคะเป็นช้างที่กินง่ายมาก ง่ายเกินไป ยืนอยู่โกยใบไม้แห้งอย่างนี้ เอาแวะหาพี่สาวซะหน่อยดู <laughs> เอ็นดูสมศรี เขาเอาหญ้าทิ้งตรงนั้นก็ไป <laughs> เอ็นดู <laughs> วางเลยล่ะอ้อย บ่ฮือ หญ้าเข้าปากช้างอย่าหวัง เอ้ยแบ่งกันสิ อีกนิดนึงก็จะถึงคอหอยแล้วจะแบ่งอะไรล่ะ ไปเดินต่อ แบ่งอีกนิดนึง สีเอ็นดูสีจัง อันนี้คือ เหมือนลง glitter นะคะหน้าสมศรีเหมือนลง glitter เป็นสไตล์การแต่งหน้าที่แหวกแนวมาก อ่ะมานั่งแซวสีต่อ หันก้นให้อีกแล้ว สีพ่อเธอไปไหน พ่อเธอไปขึ้นหญ้าละสิ เดี๋ยวสิ สีหันมาคุยกันหน่อย ใช่แสนชัยตัวโตกว่าเพื่อนนะคะโตแซง คมแสนไม่ว่าโตแซงใบบุญที่โตกว่าใบบุญนี่ดูเล็กสุดเลยนะคะ มีแสนชัยด้วยค่ะเมื่อสักครู่เป็นเชือกที่3ถัดจากใบบุญนะคะเดี๋ยวเดินมาอีกรอบเดี๋ยวได้เจอ สีคอยใครลูก อารมณ์คอยพี่ที่ท่าน้ำนะคะ มันหว่าเวนะคะ <laughs> ดูเหงาจังเลย ใครช่วยเปิดเพลงเศร้าให้หน่อยนะคะน้ำตาจะได้ไหล มันเกิดกลางจริงพี่เอ๊คือความจริงถ้าปกติอะใบบุญก็จะอารมณ์นี้นะคะคล้ายๆกับสมศรีแต่คือ น้องเขามีผิวหนังที่ค่อนข้าง หยาบแบบหนังประเภทหนังหนาๆนะคะ ผิวไม่ได้ละเอียดเหมือนช้าง ทั่วไปก็จะยิ่ง เกิดกัง สี หนูมีอะไรกับสระหนูมีอะไรกับ พื้นน้ำข้างหลังเหรอลูก หันก้นให้อีก สมศรีนี่ <laughs> เป็นช้างที่ไม่มีหลังนะคะ ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ เรียบไปหมด กลมกลึงไปหมด อันนี้ชม เอามารอบสองแล้ว <laughs> อ่ะทำไมเขาเดินเลี่ยงอ่ะ ทำไมเขาเดินหนีอ่ะ เดินสกไกลเหรอ จำเป็นต้องซูมแล้วแหละอ่ะ เขาไม่ อันนี้ก็เป็นกลุ่มน้องแสนล้าน โอ้ยมีคมแสนเดินมาหน้ากล้องเราอย่างเดียว แล้วถ่ายคมแสน มานี่เลยเหรอ <laughs> เอาหญ้า หญ้าตรงนี้มันอร่อยอะไรเนี่ย เนี่ย อารมณ์เหมือนเศษหญ้าที่แบบบังเอิญ หล่นนะคะแต่ดูเด็กกินอย่างจริงจังมาก เหรอ มาลีกินจริงจังสุดเลย อันนี้เจ้างาแง่งขิงนะคะงาแง่งขิง อ่ะสมใจอยากแล้วกลับไปอยู่ที่แหล่งได้ครับรอบสุดท้ายก็แยกที่ใครที่มัน เข้ากุ เดี๋ยวจะ โกยหญ้าชุดนี้นะคะที่อร่อยเป็นพิเศษ เอาไปให้สมศรี เอาซูมกลับไม่ได้ นี่ เยี่ยม <laughs> มีคนบอกให้ซูมจริงๆมันซูมอยู่แล้วแต่มันซูมกลับไม่ได้ นี่ไง เดี๋ยวขออนุญาต เก็บหญ้าให้สี สีต้องได้กิน สี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าย เสียงหล่อมาก ดูสิสีจะกินไหม <laughs> สีว่าเอาเศษหญ้ามาให้หนูทำไมคะ เอากินด้วย อร่อย อร่อยแบบไม่ต้องใส่ผงเอลซ่า สีช้างเผือกเป็นหย่อมๆด้วยนะคะไม่ใช่เผือกทั้งตัว อันนี้เน้นเผือกเป็นจุดๆนะคะ มองไกลๆนึกว่าเป็นโรคผิวหนังอย่างนี้ อารมณ์แบบพ่นนะคะคือฝนมันตกไม่เยอะมันเลยไม่ชะน้ำมันก็เลยไม่ได้แบบเป็นดินที่นิ่มมากๆนะคะก็ได้เป็น ผิวดินเฉยๆก็เลยโกยได้โกยได้ทีละนิดละนิด พ่นได้แค่ นิดหน่อย วันนี้ไม่เห็นป้าตุ้ยวันนี้ป้าตุ้ยถ้าจะไม่มาโอ๊ยรถขนหญ้ามา รีสอร์ทเงียบมากจริงๆรีสอร์ทนี่มีไว้สำหรับคนที่ปลีกวิเวกแบบ หนีทางโลกจริงๆนะคะมาปฏิบัติธรรมก็ยังได้เลยสำหรับรีสอร์ท อ่ะธงชัยสีดาวธงชัยมาอยู่ตรงนี้เหรอคะ
ไม่ได้เอาจะเก็บหญ้าก่อนเดี๋ยวไปล้างแผลอยู่
เอาไปล้างแผลอยู่ อันนี้คือ
เครื่องจับสัญญาณ
เครื่องจับสัญญาณหัวใจ
ยืด
ฮะ
ให้มันติดสัญญาณที่ว่าไปปล่อยป่าช้างมีอยู่จุดไหนจุดไหนมันจะมีสัญญาณ
แล้วตัวนี้ได้ไปปล่อยไหม
ยังหมอกำลังทดลองคอมจะอยู่ได้มากี่เดือน
อ๋อ
เข็มมันอยู่นี่สัญญาณอยู่นี่
ไหน
นี่สามแผลนี่ไง
อ๋อที่จะไปทำแผลไปโดนอะไรมาคะ
ฝังเข็มไงฝังสัญญาณอยู่นี่ไงแต่จะบอกว่าสัญญาณมันอยู่นี่
อ๋อ อ๋อฝังตัวจับสัญญาณแล้วที่คอคะ
นั่นน่ะสัญญาณตอนนั้นรับนี่ก็ไปโดนส่งไปทางที่ฝรั่ง
แล้วที่จักรแล
นั่นเข็มน่ะ
อ๋อ เป็นงานวิจัยเป็นการทดลอง น่าจะได้มีการไปลองปล่อยป่าแล้วก็ใช้เป็นเครื่องจับสัญญาณคล้ายๆกับช้างในมูลนิธิคืนช้างสู่ธรรมชาติที่บางเชือกติดคอล่าเพื่อติดตามตัวนะคะเวลาปล่อยป่าจะได้รู้ว่าอยู่จุดไหนตอนนี้น่าจะเริ่มมีการ ทดลองเพื่อที่จะอาจจะได้ให้ สีดาวธงชัยได้ไปโลดแล่นในป่าใหญ่ จะได้ไปแอวดอยแล้วนะ เดี๋ยวพี่ควานไปเอาหญ้าให้ อันนี้เป็นหญ้าขน เดี๋ยวต้องมีอาหารก่อนถึงจะต้องขอเสียง วันก่อนไป morning call ดูช้างเดินสันเขื่อนจริงค่ะ หลายท่านห่วงว่าช้างจะมาหาที่โรงแรมกลัวจะไม่เจอก็เลยอดไปดูช้างออกกำลังนะคะ อาจจะมาอยู่หลายๆคืนนะคะ <laughs> เช้านี้อยู่กับช้าง Morning Call อีกเช้าหนึ่งก็ไปดูช้างออกกำลังกาย ซึ่ง ตอนนี้ก็จะเป็นที่นี่นะคะที่มีการออกกำลังกายแน่นอนคือบริเวณสันเขื่อนกับบริเวณห้องเรียนช้าง แต่ในส่วนของกลุ่มช้างงาก็ไม่แน่นอนนะคะ บางครั้งพี่ควานติดภารกิจ บางครั้งเป็นวันพระวันอาทิตย์ก็อาจจะไม่ได้เจอช้างงาออกกำลังกาย แต่ในช่วงนี้แอดก็ยังไม่ได้อัปเดตสถานการณ์นะคะ ว่ากลุ่มช้าง บอยแบนด์เขาได้ออกกำลังกายกันอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะ มีการอัปเดตสอบถามเพิ่มเติม ถ้ามีการออกกำลังกายอยู่ก็จะพาไปดู